ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเจ้า อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ คือ ยางกันขอบประตูนะครับ เวลาที่เราทำการเปิดประตูครับ มันจะช่วยป้องกันขอบประตูครับ เวลาแบบ เราเปิดรถนะครับ หรือเด็กเปิดนะครับ ป้องกันการกระแทกนะครับ ซึ่งรถผมก็ เป็นรอยเยอะนะครับ ผมก็เลยทำการสั่งมาครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ มันจะติดตั้งที่บริเวณ ขอบประตูบริเวณนี้นะครับ ขอบบริเวณนี้ครับ ก็วิธีการติดตั้งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา ใช้ผ้านะครับ ที่ ใช้ผ้านะครับ ผสมกับ เจ้าแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อทำการ ขัดล้างบริเวณขอบประตูนะครับ เพื่อให้ ขอบประตูสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ เช็ดไปเลยครับ ที่บริเวณขอบ แบบนี้นะครับ เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ หลังจากที่ทำการเช็ดแล้วนะครับ ผมจะเริ่ม เดินใส่สายที่บริเวณนี้นะครับ พอดีมันจะเป็นล็อกอยู่บริเวณนี้พอดีนะครับ ผมจะเริ่ม ทำการใส่เจ้าตัวนี้ที่บริเวณนี้นะครับ วิธีการใส่ไม่ยากครับ มันจะเป็นเอ่อกิ๊บล็อกให้เลยครับ นี่ครับ เราแค่ทำการ กดเข้าไปนะครับ ที่บริเวณนี้ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไล่กดไปเรื่อยๆเลยครับ ไล่กดลงไปครับ แบบนี้นะครับ ก็คุณสมบัติเอ่ออย่างหนึ่งนะครับ ก็ช่วยป้องกันเอ่อไม่ให้ รถเราเวลาเปิดนะครับ ไปกระแทกกับรถคนอื่นนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันขอบประตูเราได้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่าการที่เราติดไว้นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือมันจะช่วย ป้องกัน ลมนะครับ ลมจะเข้าภายในบริเวณห้องโดยสารนี่ น้อยลงนะครับ ก็ดันเข้าไปเลยครับ ดันตามบริเวณขอบไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ที่บริเวณจุดนี้นะครับสำหรับท่านใดที่จะ ตัดอยากอยากจะตัดนี่ตัดออกได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ตัดนะครับผมจะ ดัดงอแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดดันไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับกดไล่ดันไปเรื่อยๆครับ พอเจ้าตัวนี้ก็ ล็อกง่ายครับเข้ารูปสบายครับ กดไปครับ สำหรับตรงจุดนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ ที่ไม่ต้องการ ใส่แบบ เต็มบานนะครับคือ ตอนนี้นะครับผมจะใส่เป็นแบบเต็มบานนะครับหากท่านไหนไม่ต้องการใส่แบบเต็มบานนะครับ ให้ทำการตัดที่บริเวณนี้ได้เลยครับ ส่วนถ้าท่านไหนสนใจที่จะทำแบบเต็มบานนะครับผมแนะนำให้ รถคันแรกนะครับเปิดประตูครับแล้วก็ทำการลดกระจกออกนะครับแล้วทำการเปิดประตูไว้อย่างนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนะครับ ร้อยสายเจ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นผ่านบริเวณนี้นะครับที่ร่องนะครับ นี่นะครับเอ่อที่เราจะร้อยขึ้นมานะครับซึ่งผมได้ทำการร้อยมาแล้วนะครับนี่นะครับ ร้อยผ่านเอ่อเจ้าตัว บานพับตัวนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ร้อย ขึ้นมานะครับ ร้อยขึ้นมาซึ่งผมจะทำการใส่ ถึงบริเวณนี้นะครับ ครับ ก่อนดีนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการร้อยไปแล้วนะครับ นี่นะครับขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับแล้วผมก็จะทำการตัดออกนะครับ นี่นะครับ ก็ หลายคนสงสัยนะครับว่าถ้าเปิดประตูแล้วมันจะติดไหมนะครับก็ผมว่าไม่ติดนะครับ สามารถใช้ได้ปกติครับ นี่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับก็ให้ทำเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ผมก็จะทำการเริ่มเอ่อ เริ่มต้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณด้านในนี้นะครับ ผมจะทำการเริ่ม ร้อยมานะครับร้อยลง ร้อยลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาถึงที่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราทำการ ขัดทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำการติดเหมือนเดิมนะครับ ขัดไปเลยครับ ขัดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ นำสายครับ ทำการใส่ไปเลยครับ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นครับก็เริ่มไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ กดไปเลยครับกดลงไป ไม่ยากครับไม่ยาก ใส่ง่ายครับ เอ่อสาเหตุที่ผมเลือกเอ่อที่แบบเป็นแบบเจ้าตัวล็อกแบบนี้นะครับคือ ถ้าเราไปใช้แบบที่เป็นกาวอะครับ ผมเกรงว่าเวลาเราเรา แกะออกอะครับมันจะเป็นคราบนะครับ ผมก็เลย เลือกใช้เจ้าตัวแบบนี้นะครับ สะดวกกว่าครับ ติดไปเลยครับ ก็บริเวณนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการไล่ติดมาหมดแล้วนะครับจะมีมุมนี้นะครับ ที่เวลาเรางอนี่เอ่อ มันจะ เผยอหน่อยนะครับเปิดหน่อยนะครับแต่ ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับท่านใดนะครับถ้าไม่ต้องการนะครับที่มุมนี้นะครับให้เราทำการตัดได้นะครับ ตัดแล้วก็เริ่มทำการเอ่อ เดิน เดินใหม่ได้นะครับที่บริเวณนี้ครับต่อยาวมาเลยครับ เลื่อนมาเลยครับเลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็ขึ้นมา ที่บริเวณนี้ครับซึ่งผมจะเดินขึ้นมาไว้ที่ถึงบริเวณเอ่อกันศาสตร์นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับแล้วผมจะทำการตัดออกเลยนะครับ นี่นะครับเอ่อผมได้ทำการตัดแล้วนะครับ ที่บริเวณเอ่อ เอ่อกันศาสตร์นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเอ่อ กดนะครับกดรีดไล่นะครับให้มันแนบที่สุดเลยนะครับ คือบางจุดนะครับมันมันจะไม่เสมอกันนะครับให้เราทำการรีดไล่ไปเลยครับ เอ่อถ้าท่านไหนมีเอ่อตัวช่วยนะครับพวก ใช้เอ่อไม้หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับพันนะครับแล้วก็ทำการกด ไล่รีดลงไปเลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่านี่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆครับมุมตรงนี้นะครับ มันจะไม่เท่าอยู่นะครับให้เราทำการกดรีดไล่ไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ไล่ไปเลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีเจ้าตัว คล้ายๆกิ๊บนะครับ กิ๊บตัวหนีบนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่จะทำการ หนีบเจ้าตัว กันขอบยางแล้วนะครับ ก็ถือว่า แข็งแรงอยู่ส่วนเจ้า สายที่เหลืออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ใส่ร้อยที่บริเวณนี้จากนั้นก็กดขึ้นไปเลยครับ รีดขึ้นไปเลยครับ ใส่ไม่ยากครับใส่ง่ายครับ ที่บริเวณนี้นะครับจะใส่ยากนิดนึงนะครับซึ่งมันจะติดเจ้าตัวกันสาดนี้นะครับ ให้เราทำการ ปิดสักหน่อยครับ เพื่อให้มันเข้าล็อก แบบนี้นะครับเราทำการกดลงไปนะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับกดลงไปเลยครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่ง ช่วยป้องกันไม่ให้กันสาดหลุดได้ง่ายนะครับแน่นกว่าเดิมด้วยครับ นี่นะครับ นี่ครับสังเกตได้นะครับบริเวณนี้นะครับจะไม่เท่ากันนะครับให้เราทำการ กดเลยครับ ไล่เลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการใช้มีดนะครับ ตัดเลยครับหรือไม่ก็ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ ส่วนหากคลิปนี้นะครับหากเป็นประโยชน์นะครับช่วยฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนอีกด้านนะครับเดี๋ยวผม ไปทำการติดตั้ง ก่อนนะครับ ก็ ไว้พบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ